ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส ตื่นแต่ตีห้าพี่น้อง ตื่นแต่ตีห้าไปตลาดในหมู่บ้านจ้า พี่น้องป้องปาย อันนี้บ่แม่นตลาดปากน้ำเด้อ ตลาดในหมู่บ้านข้อยนี่ล่ะจ้า ของก็จะมีเล็กๆน้อยๆ อาจสิไม่ได้บ่ได้มีหลายคือตลาดใหญ่เนาะ ก็สิตามหมู่บ้านทั่วไปนะจ๊ะ ฉันก็ไปซื้อผักซื้อกับข้าวตามเดิม หาเลือกผักที่ชอบนะจ๊ะ ข้อยก็ได้หลายอย่างหลายแนวอยู่นะวันนี้ <laughs> ได้ผักได้หญ้าได้อะไรอะไรมาให้มาอยู่กินมีมะระด้วยนะ มะระขี้นกมากินกับส้มตำหรือว่ามากินกับลาบปลาเชดลาบอ่าปลาดุกวันนี้นะจ๊ะก็สิมีปลาหมึกแห้งอิหยังสิล่ะค่ะ เป็นร้านค้า เป็นร้านค้าในหมู่บ้านบ่แม่นบ่แม่นตลาดนะ มันก็สิ แต่ว่ามันก็มีของครบทุกอย่างเด้ แต่ว่าอาจสิแพงแหน่นิดนึง แต่ผักสวยมากนะจ๊ะ พี่น้องปองปลาย เออ นี่มีของพวกนี้ด้วย แล้วก็เป็นของที่ไหว้อ่าตรุษจีนด้วยเด้อ ร้านนี้เขาก็ขายเยอะมาก แต่มันเป็นของที่แบบไม่เฉพาะมันมีทุกอย่างเนาะพี่น้อง เออ นี่มีเสื้อด้วยนะ มีเสื้อผู้หญิงผู้ชาย พอไปไหว้ตรุษจีน โอ้ยมีกระดาษเงินกระดาษทอง มีเยอะ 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 เยอะมากมาย ก่ายกอง อันนี้ขอไปตั้งแต่ตีห้าไปเลยเนี่ย นี่กับข้าวก็ได้ผัดผักหมูกรอบนะจ๊ะ แล้วก็ผัดตับใส่ดอกผัก ดอกต้นหอมเนาะ เออ นี่แหละได้สองอย่างจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในเด้อพี่น้องเด้อ ห้ามข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้สาวน้อยเมืองยโสในเด้อค่ะเด้อ มามากินข้าวกันที่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้ามาแล้วมาแล้ว ได้สองเมนูจ้าวันนี้ ผัดผักนี่ก็อร่อยอยู่เด้ ร้านนี้เป็นร้านที่ซื้อประจำถ้าสิบ่ก็สิบ่ซื้อร้านอื่นจ้ะ